สวัสดีค่ะ มากินกับส้มตำนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งทอดนะคะ มาดูซิว่าอร่อยไหมนะคะ หมูเด้งทอดนะคะ ส้มตำหมูเด้งทอดนะคะ ก็มีผัดซีอิ๊วนะคะ เส้นหมี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะคะ แทนขนมจีน เด้งนะคะ หมูเด้งทอดนะคะ อันนี้ค่ะเป็นหมูเด้งนะคะ ที่กินกับก๋วยเตี๋ยวเราเอามาทอดนะคะ เอามากินกันได้เลยนะคะ จะอร่อยไหมเนี่ยทำเองนะคะทำเอง วิธีทำเราไม่ได้บอกนะคะ เราก็ใช้ทำเลย หน่วยเป็นอร่อยทำเองดอยเอง ผัดซีอิ๊วเอง เพราะคนที่บ้านหยุดงานก็ทำนี่หมูเด้งทอดนะคะ เนื้อจะนุ่มเอาไปทอดทำเยอะเลยตอนแรกจะมาทำกินกับก๋วยเตี๋ยวอะหมูเด้งอะกินกับหมี่ค่ะคลุกไปเลยค่ะ ใช้มือนี่แหละคลุกกันนะคะ ใส่น้ำตาลไปกินกับก๋วยเตี๋ยว หมูเด้งทอดกินกับนี่นะคะส้มตำหมูเด้งทอดนะคะ กับผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ เส้นหมี่กับเส้นเล็กปนกัน ผัดผักรวมนะคะ เดี๋ยวช้อนส้อมดีกว่าเนาะ กินบ่อยหน่อย นี่เราใช้ต้องใช้นี่แล้ว นี่อร่อย หมูเด้งทอดนะคะอร่อยมาก เราใส่บรอกโคลีไปด้วยค่ะ ผัดหมี่ ผัดหมี่ หน่วยกินนะคะ ช่องแล้วแต่ว่าแต่ละวันแล้วว่าเราจะทานอะไรบ้างนะคะ แต่ละวันว่าวันนี้เราจะทานไอ้นี่วันนี้พรุ่งนี้เราจะทานอะไร ส้มตำทานได้ทุกวัน เปลี่ยนว่าเราจะเอาอะไรมา ปรุงแต่ง วันนี้เราเอา ลูกชิ้นหมูเด้งมาปรุงแต่งทอด แล้วก็มาตักมาใส่ส้มตำอร่อย มีมะเขือเทศเนี่ยมะละกอมีติดบ้านไว้เลยค่ะ อยากกิน ไม่ไปซื้อเขาหรอกค่ะตำเอง ซื้อเขา50 บาท แค่นี้ ที่เห็นเห็นเนี่ย ตำเองจะไม่ถึง มีผักนะคะแต่ผักกะหล่ำ นี่กินแบบนี้แล้วค่ะเจริญอาหาร กินหมี่นะคะหมี่ ผัดหมี่ใส่ไข่2ใบ2ฟอง เราจะใช้ น้ำมันเราใส่ไม่เยอะเราจะเอาเป็นน้ำนะคะผสมไปนิดน้ำมันจะได้ไม่เส้นไม่ติด มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะสั่งส้มตำ พอสั่งมาโอ้ส้มตำ60 บาท60 บาทไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ไม่มีเปรี้ยว กินไม่สะใจ ตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่ซื้อกินแล้ว ไม่สั่ง ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะอร่อย กินกับผัดหมี่ อาหารเหล่าเหมือนกัน กินอันนู้นอร่อยนี้อร่อยเยอะแยะนะ กลับมาก็กินอาหารนี่ค่ะตู้อาหารส้มตำเราไม่ได้ ส้มตำกินมีรสมีชาติ มะเขือเทศ ชอบกินผักเยอะๆ เนี่ยใส่ผักรวมนะคะผัดหมี่ มีผักคะน้าบรอกโคลีผักบุ้งจีน มีเนื้อหมู อร่อยอร่อย ทำเองกินเอง อร่อยไม่ต้องบอกเลยค่ะ ซื้อมะละกอไว้ ซื้อผักเอาไว้ มะเขือเทศเอาไว้ อยากกินแล้วก็มาตำ อยากกินแล้วก็ตำเองนะ ลูกชิ้นหมูเด้งเรานะครับ ลูกชิ้นหมูเด้งทอดค่ะ เราซื้อมาเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไง ก็เลยลองมาทำดูโอเคใช้ได้ กินมะเขือเทศผิวสวย ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะทานให้หมดเลยค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุด้วยนะคะ บ๊ายบายเลยจ้าสวัสดีนะคะ